ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชค ปู่ดำนำโชคนะคะ ความฝันของแม่ครูนะคะแม่ครูจะเล่าเป็นคลิปก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวอีกคลิปต่อไปจะเป็นไลฟ์สดเนาะค่ะ เมื่อคืนเป็นคืนวันพระเนาะค่ะเป็นคืนวันพระแม่ครูฝันเนาะค่ะฝันซึ่งก่อนสิเป็นเมื่อคืนเนี่ยคืนก่อนนั่นแม่ครูฝันเหมือนกับเด็กน้อยผู้หญิงเนาะค่ะได้เอาตัวเลขมาให้แม่ครูน่ะคือ583เนาะค่ะ583แต่แม่ครูกำลังจะถามพอดีหลานปลุกก่อนเนาะค่ะก็เลยบ่รู้เนาะค่ะแม่ครูถึงได้บอกกับ FC ว่าถ้าเกิดบุญบารมีเฮามีหรือเพิ่นสิมาบอกอีหยังเฮานี่เพิ่นก็จะมาบอกดอกเพราะว่าปู่บอกว่าเดี๋ยวนาคน้อยจะมาบอกจังเสียเนาะค่ะเอาเฮามาฟังความฝันไปกับแม่ครูเนาะค่ะแม่ครูฝันเนาะค่ะแม่ครูฝันว่าจังสี่เนาะค่ะฝันว่าคือจังเราไปทำนาเนาะค่ะไปทำนามันสิเป็นเข่าเต็มธงไปเบิดเลยเด้อค่ะเป็นเต็มธงจะมีก้ามีหยังสิล่ะแต่ว่าแม่ครูน่ะเห็นซื่อๆเห็นแต่บ่ได้ไปดำน้ำเพิ่นเด้ค่ะบ่ได้ไปดำนาบ่ได้ไปปลูกข้าวกับเพิ่นแล้วที่นี่แม่ครูก็เลยเข้ามาบ้านเนาะค่ะเข้ามาบ้านแล้วมาเห็นหมู่เนาะค่ะมาเห็นหมู่ที่กลับมาได้จากประเทศเกาหลีเนาะค่ะมาเห็นหมู่ก็เลยถามหมู่ว่าเป็นหยังคือบ่นอนบ้านกับของเนาะค่ะคือบ่นอนบ้านกับของคือไปนอนบ้านน้องแม่ครูถามหมู่เนาะค่ะหมู่เก่าเนาะเพิ่นก็เลยบอกว่าในความฝันน่ะคือเพิ่นยิ้มให้ซื่อๆเพิ่นบ่ตอบแต่ลูกสาวเพิ่นก็เลยบอกว่าแม่คือบ่บอกแม่นุชไปว่ามันเกิดอีหยังขึ้นแม่จึงบ่ไปนอนแต่ในความฝันน่ะคือเด็กมันคิดพอมันคิดแล้วคิดแล้วแม่ครูน่ะไปอ่านใจเขาได้จังซี่แม้ในความฝันน่ะว่าอ่านใจเขาได้ว่าคุณยายของหมู่นะคะที่หมู่ไปเกาหลีแล้วก็โอนเงินมาให้คุณยายจังซี่เนาะค่ะแล้วคุณยายเอาเงินไปใช้เบิดเราเลยเครียดจังซี่เนาะค่ะแล้วศูนย์จนบ่นอนเฮียนเนาะค่ะศูนย์จนบ่นอนเฮียนแม่ครูก็เลยว่าโอ้ตะลิโตก็เลยเอิ้นมาเล่นบ้านแม่ครูเนาะค่ะแล้วที่นี่มีคนเนาะค่ะมีคนเอิ้นแม่ครูว่าไปเมืองดูว่าซั่นอยู่ลานพญานาคน่ะอันหันเจ้าเป็นอีหยังว่าซั่นไปเมืองแหน่คนหลายหลายว่าซั่นแม่ครูก็เลยไปเนาะค่ะไปแล้ว แม่ครูไปแม่ครูก็เห็นคนหลายอีหลีแต่หันมีแต่ผู้ชาย มีแต่ผู้ชายเนาะค่ะ แม่ครูเลยว่าหั้นเจ้ามาหยังคือหลายแท้แม่ครูถามเนาะค่ะว่าหั้นเจ้ามาอีหยังคือหลายแท้ว่าซั่น เอ้าหั้นเจ้าไปเอางัวออกลูกว่าซั่นแต่งัวตัวนั้นน่ะเป็นสีดำเด้ค่ะงัวตัวนั้นเป็นสีดำแม่ครูเลยว่าป๊าดประสางัวออกลูกซื่อๆคือเอามาหลายแท้แม่ครูว่าคนคือมาหลายแท้ประสางัวออกลูก แม่ครูว่าจั่งซี้เนาะ ไสล่ะงัวแม่ครูว่า แม่ครูเลยก้มลงไปเนาะค่ะก้มลงไปเบิ่ง แต่งัวตัวนั้นนะ ตอนแรกแม่ครูนึกว่าตายงัวน้อยอะเนาะค่ะสีดำ งัว เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือจั่งควายเนาะค่ะแต่ว่า แม่ครูก็ เบิ่งจั่งใดก็คืองัวอยู่คือเก่าจั่งซี้เนาะค่ะก็เลยว่าเอาอัน มันตายแล้วบ่ว่าซั่นแม่ครูถามคือได้เอาใส่ถุงเพิ่นเอาใส่ถุงตะข่ายไหมค่ะเอางัวน้อยตัวนั้นน่ะใส่ถุงตะข่ายเป็นลู่ๆไหมค่ะเหมือนกับถุงขาวตะข่ายเห็นไหมคะที่เฮาเอาไว้แต่ซักผ้าจังซี่เห็นไหมคะนั่นล่ะเป็นถุงตะข่ายแบบนั้นเนาะ ที่นี่งัวตัวนั้นเลยติ่งอยู่ แล้วมีผู้ชายผู้หนึ่งตะโกนขึ้นมาว่าคนที่ป่วยอยู่ซุมื้อนี้น่ะ แม่ครูบ่ได้ยินเสียงชัดเนาะค่ะว่า ผู้ชาย3แม่หญิง3หรือจั่งใดนี่ล่ะค่ะ ได้ยินเพิ่นตะโกนมาบอกว่าแต่แม่หญิงจะไปก่อนเพิ่นว่าจั่งซี้หมายถึงว่าผู้หญิงจะตายก่อนเนาะค่ะ แต่ที่นี่เนาะค่ะ พอแม่ครูได้ยินเสียงที่เพิ่นบอกจั่งซั้นเนาะค่ะแม่ครูก็ ซื่อๆแต่ก็ตกใจเนาะค่ะในความฝันน่ะตกใจว่าผู้ใดสิตายจั่งซี้เนาะ แล้วผู้ที่หั้นเจ้าเอางัวน้อยมาหั่นแหมเพิ่นเลยถามแม่ครูว่าซื้อบ่เพิ่นว่าจั่งซี้ ซื้องัวน้อยบ่เพิ่นว่าเนาะค่ะ แต่งัวน่ะ งัวน้อยน่ะ หั้นเจ้าเอาใส่เกียนขึ้นมาเด้ค่ะเอาใส่เกียนแก่มาเด้งัวน้อยตัวนั้นน่ะเอาใส่เกียนมาแต่ว่าซุมผู้ชายน่ะที่หั้นเจ้า มาตรงลานพญานาคอะเนาะค่ะพอเอางัวแก่มาแล้วน่ะ เหมือนกับเอาไว้ตรงข้างลานพญานาคเนาะค่ะแล้วผู้ชายหลายๆคนน่ะเหมือนกับเขาเดินแยกออกจากกันเนาะค่ะผู้หนึ่งไปซ้ายผู้หนึ่งไปกลางผู้หนึ่งไปขวาจั่งซี้เนาะค่ะแล้วเพิ่นก็ถามว่าซื้อบ่เพิ่นว่าจั่งซี้ ก็เลยว่า สิขายบ่แม่ครูถามว่าสิขายบ่ เพิ่นเลยว่าแม่นว่าซั่น แม่นว่าซั่น ขายเท่าใดว่าซั่น38 บาท เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะ ขายโตละ 38 บาทเนาะค่ะ แล้วผู้ชายผู้เดิมเนาะค่ะ อย่าลืมเด้อ คนที่ป่วยอยู่น่ะ แต่แม่ครูจำไม่ได้ว่าผู้ชายสามหรือผู้หญิงสาม แต่ผู้หญิงน่ะจะไปก่อน อันนี้คือที่แม่ครูได้ยินเนาะค่ะ ได้ยินอยู่ตรงลานพญานาคเพิ่นเอิ้นบอกเนาะค่ะว่ามีผู้ชายสามคน ผู้หญิงสามคน อันนี้จะบ่ค่อยชัดเจนเนาะค่ะ แล้วแม่ญิงอ่ะจะไปก่อน เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะ แม่ครูก็เลยสะดุ้งตื่นเนาะค่ะ แต่ในความฝันของแม่ครู แม่ครูจะตีออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้แม่ครูจะเฮ็ดเป็นคลิปให้ทุกคนเนาะค่ะ เป็นหยังแม่ครูถึงตี 1619 เพราะว่าแม่ครูคิดว่างัวเป็นสัตว์มงคลเนาะค่ะ เป็นเวลาเฮาแหกนาขวัญอีหยังซี้เนาะค่ะ แล้วก็ที่ตี 16 เพราะว่านาคน้อยมาบอก จำได้บ่คะว่านาคน้อยมาบอกเฮาน่ะคือ 16 19 จั่งซี้เนาะค่ะ ถ้าเกิดมีคนแก่เสียชีวิตก็จะเป็น 90 เนาะค่ะ แล้วก็ซื้อ 38 เนาะค่ะ ซื้องัวโตละ 38 บาทเนาะค่ะ อันนี้คือความฝันที่แม่ครูตีมา แต่ในนี้แม่ครูซื้อเบิดแล้ว ยกเว้น 3883 ยังบ่ทันได้ซื้อเนาะ เดี๋ยวแม่ครูจะได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่อยู่เนาะค่ะ 16 กับ 19 ตัวเดียวกันเนาะค่ะ ที่นาคน้อยบอกเฮาเนาะค่ะ นาคน้อยบอกเฮาก่อนหน้านั้นก็คือ 16 กับ 19 นะคะ 16 มันออกไปแล้วก็เหลือ 19 อย่าลืมนะคะว่าเลขโบสถ์ของเราจะเป็นตัวนี้ เลขโบสถ์เนาะค่ะ เป็นตัวนี้ ซึ่งลานพญานาคนั่นก็ถือว่าเพิ่นสื่อ แม่ครูถือว่าสื่อในเลขของลานพญานาคนี่ก็คือเลขภูมิโบสถ์เนาะค่ะ ก็ยังเป็นตัวเดียวกันอยู่เนาะค่ะ 61 นะคะ 61 91 จั่งซี้เนาะค่ะ ก็ยังเป็นตัวเดียวกันอยู่เนาะค่ะ เพราะฉะนั้นก็ลองเอาไปเบิ่งเนาะค่ะ ลองเอาไปดูเนาะค่ะ หรือเนาะค่ะ หรือถ้าใครจะไปเนาะค่ะ 3883 นี่ลองเอาไป ธ.ก.ส. หรือออมสินก่อนเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยนี่ ธ.ก.ส. ก็ออกแล้ว แต่แม่ครูก็คงจะบ่ทันเนาะค่ะ คงจะบ่ทัน อันนี้คือเลขความฝันคืนวันพระที่นาคน้อยมาบอกเนาะค่ะ แม่ครูจะตีเป็น 16 19 90 38 นะคะ นาคน้อยเพิ่นมาบอกแบบนี้เนาะค่ะ ก็ตีความฝันแบบนี้ หรือว่าผู้ใดจะตีความฝันของแม่ครูเป็นอย่างอื่น ก็ลองตีมึงเนาะค่ะ แต่ส่วนตัวของแม่ครูเนาะค่ะ ที่เพิ่นเอิ้นบอกว่าผู้ชายสามคน แม่ญิงสามคน แต่แม่ญิงจะไปก่อนเนาะค่ะ อันนี้แม่ครูบ่รู้ว่าเพิ่นซื่อว่าจั่งใด เพิ่นจะมาบอกแม่ครูจั่งใดเนาะค่ะ แต่ในความรู้สึกของแม่ครูในความฝันนั้นก็คือ มีผู้ชายป่วยสามคน ผู้หญิงป่วยสามคน แต่ผู้หญิงจะเสียชีวิตก่อนเนาะ แต่แม่ครูบ่รู้เด้ว่าเป็นผู้ใด แต่เพิ่นเอิ้นบอกจั่งซั้น เพิ่นฮ้องบอกแบบนั้นเนาะค่ะ จะเป็นคือจั่งความฝันแม่ครูบ่ เดี๋ยว <laughs> แม่ครูก็จะนั่งรอมึงคือกันเนาะค่ะว่าความฝันเราจะแม่นไหม หรือว่าภูมิที่อยู่ที่นั่นท่านจะบอกอะไรเนาะค่ะ นี่คือตัวเลขความฝันคืนวันพระหรือนาคน้อย ที่ปู่บอกว่าเดี๋ยวนาคน้อยจะมาบอกนะคะ เน้นที่ 1991 นะคะ รองก็คือ 6116 ลองเอาไปออมสินมึงเด้อค่ะ 3883 เนาะค่ะ แม่ครูมีความมั่นใจตรงนี้เนาะค่ะ ว่าเลขโบสถ์น่าจะไปเข้า ธ.ก.ส. หรือออมสินนี่แหละค่ะ เอาล่ะก็จะมาไวอยู่เนาะค่ะ มาไวอยู่ ลองมึงเด้อค่ะ อีกตัวหนึ่งคือ 30 บ่คะ 30 33 บ่ ที่ไปออมสิน ธ.ก.ส. เด้นี่ 30 หรือ 33 นี่เนาะค่ะ ลองเอาไปมึงเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ครูจะไลฟ์สดอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ เพราะว่ารีบ เดี๋ยวจะบ่ทันค่ะ สวัสดีค่ะ